ตั้งแต่ตี 1ตี 2มันไม่
สู้ สู้ไหม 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 เอาใหม่
รักตัวเอง รักทีมงานรักเทศบาล รักวิสัยทัศน์
รักตัวเอง รักทีมงาน รักเทศบาล รักวิสัยทัศน์
เราจะแถวเลยครับยืนบนกระสอบด้วยข้างล่างด้วยนะครับ
นี่ท่านนายอำเภอ
ทางนี้มันย้อนแสง มันก็เลยมืด
เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เรามีแนวร่วมที่ พร้อมยังครับ ครับนี่
เขาสื่ออยู่แต่ว่าเขาก็ว่าเป็นสัตว์ เนี่ย มาหลายเลยก็มาที่หน่วยงานของเขา
กันแค่สองคนเหรอ นะฮะ สองคนก็ดังแล้ว
สัมภาษณ์นิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับโครงการที่ปีนี้ ได้ข่าวว่าน้ำไม่ท่วม
เป็นยัง
ไปนั่งเลยค่ะ เอาเก้าอี้นั่งแน่
ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมหนีนะฮะ
บ่ได้ได้ยายปวดขามานั่งเขาสมหุงไว้เขากันนั่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ตำบล
แคนดง
แคนดงนะครับ
ค่ะ
อำเภอ
ถ้าเอาไปเป็นทางด้วยเท่าไหร่ครับ
ช่องตาแนวก่อนความปลอดภัยของคุณ ช่อง 3ครับ เป็นไรติดตามกับเพื่อนได้ <laughs> กับเพื่อนบ้านได้
ท่วมดอกเดียว
ออกเร็วจะฝนหนาไม้แห้งมันก็ระบายออกเร็วสินะ
คันว่าตะกี้เหรอ
โอ้ยยายพลาด จริงยายพลาด
ถ้าเป็นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเป็นไงครับยาย
มันก็ท่วมแล้วเนาะแต่ผู้ที่มาถามว่าน้ำท่วมบ่ยังสั่นสิก็บ่มีผู้ถาม
ปีหยังปีที่
เพราะว่าเราน้ำท่วมบ้านทุกปีใช่ไหมล่ะปีนี้มันไม่เข้ามันแค่เข้าแค่นั้น มันไม่เข้าในบ้านเลยนะ
แต่ทุกปีนี่สูงสุดแค่ไหน
ก็เข้าในบ้านโอ้ยสูงท่วมที่นอนเลยแหละ
ท่วมที่นอนเลย
ค่ะเตียงนอนที่นอนเลยค่ะ
ครับครับ
แต่ปีนี้ไม่เข้าในบ้านเลยค่ะ
คือทุกปีที่เราต้องผจญกับน้ำท่วมนี้มาตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดเลยค่ะ
แต่พอมาปีนี้
มันไหลไปเพราะว่าเขาดูแลทาง น้ำดีอ่ะ
ครับ
มันไม่ท่วมมา
ก็คือ
อุ่นใจในเรื่องปัญหาน้ำ
ครับ
เพราะ ดูแลดีมากเลยว่ะผู้ใดก็เคยบนว่านายกกับนายอำเภอ ดูแลดีไหมคะ
ครับ
น้ำถึงบ่ท่วม
นั้น เราจึงมาแก้ เหตุการณ์ในการที่จะป้องกันในเรื่องของมาควบคุมการระบายน้ำแล้วก็ มาช่วยการทำเรื่องบายพาสนะครับบายพาส ในการใช้เครื่องสูบน้ำช่วยนะครับแล้วก็ เราใช้หลักการนะครับทุกอย่างเราจะไม่หนีหลักการหลักการก็คือว่า ตรงนี้คือสปริงเวย์เนี่ยยังไงก็ต้องไม่ล้นนะครับ เพราะถ้าล้นแล้วมันเป็นเรื่องของเราควบคุมไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องรักษาสเกลน้ำทั้งหมดนะครับโดยเราติดตามกรมอุตุนิยมแล้วก็เราก็ติดตาม อ่างชลประทานที่อยู่เหนือบนอ่างเก็บน้ำแคนดงนะครับซึ่งจะมาจากทางอำเภอคูเมือง ซึ่งถือว่าเป็นโซนของทาง ที่ราบสูงโรงงานน้ำตาล นะครับก็จะไหลลงมาที่ อ่างกระทุ่มเครือหรือหลังสากรนะครับเราก็จะไปดู ว่ามวลน้ำทางนั้นเนี่ยมามากไหมนะครับเพราะว่า ถ้าตรงนั้นมากเนี่ยเราจะต้องกลับมาปรับเปลี่ยนในการระบายน้ำอยู่ใต้น้ำที่อ่างเก็บน้ำแคนดง แต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ต้องรักษาไม่ให้ล้นเด็ดโดยเด็ดขาด เมื่อไม่ล้นเราก็ควบคุมได้ควบคุมในการระบายหนักระบายเบา แล้วก็เราก็ประกาศให้ชาวบ้านเขาอยู่อย่างไม่ตื่นตระหนก ได้ นะครับเราก็ทำการ บายพาสโดยการใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ โดยการประสานมาจากอบจ2เครื่อง แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลสตึกอีก1เครื่อง นะครับ เมื่อเราทำการระบายน้ำข้ามถนนหมายเลข 2226 ได้นะครับ เราก็สามารถระบายน้ำตรงนี้ได้เยอะ เมื่อได้เยอะแสดงว่าน้ำยังไงก็ไม่ล้นนะครับ เราใช้หลักการนี้ โดยการควบคุมสเกลน้ำ นะครับ มีการพร่องน้ำไว้ จาก สปริงเวย์เนี่ยไม่ต่ำกว่า1.50 เมตรนะครับ เผื่อน้ำมาแรงๆนะครับ เราก็จะระบายทัน แต่ถ้าเราเอาไว้ปิ่ม สปริงเวย์เนี่ยเราเอาไม่ทันนะครับ เราใช้หลักการนี้ เพราะฉะนั้นหลักการที่ผ่านมาเราควบคุมได้ในเรื่องของน้ำล้นสปริงเวย์
ก็คือหลักการก็คือว่าน้ำเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้มันล้นสปริงเวย์จะต้องพยายามระบายไปเรื่อยๆทีนี้ปัญหาก็มีว่าเวลาเราระบายน้ำไปเนี่ย พื้นที่ที่รับการระบายน้ำตามทาง มันมีการอุดตันของวัชพืชหรือขยะ หรือว่า บ้านเรือนที่อยู่อาศัยบางส่วนเนี่ยได้ทำการถมดินปิดทางระบายน้ำนะครับซึ่งเราก็แก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนเบื้องต้นเนี่ยก็คือทำการ ใช้รถแมคโครขุดเปิดทางน้ำนะรอบเปิดทางน้ำและอีกส่วนหนึ่งก็ประสานกับทางอบจ.บุรีรัมย์นะครับนำเครื่องสูบน้ำ2ตัวมาติดตั้ง เพื่อดึงน้ำสูบน้ำไปข้ามทางถนนไปฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ไปลงทุ่งไม่ให้น้ำไปตามทางระบาย เพราะว่าท่อมันอุดตันท่อระบายมันเล็กน้ำมันเอ่อขึ้นบนถนนนะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทำให้น้ำไม่ท่วมในชุมชน แล้วก็ไม่ท่วมล้นตามพื้นที่ถนน ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับทางเทศบาลเนี่ยก็ได้จัดทำโครงการของงบประมาณไปที่ทางแขวงทางหลวงบุรีรัมย์แล้วก็ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่จะทำถนนเส้น 2226 แล้วก็จะมีทางระบายน้ำตามลายทาง แล้วก็จะไปเชื่อมกับ ลงที่แม่น้ำมูล